บรรดาเต็นท์นะครับ ของทีมไปทุกถิ่นบินทุกที่ ก็กางกัน อยู่กันเป็นจุดๆ ในบ้านก็มีนะครับนอนในบ้านก็เยอะ
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาใหม่ ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชมพู อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู จะมาเป็นคู่หรือมาเดี่ยวเที่ยวกันเพลิน มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ
เช้าวันที่ห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
พาไปผ่อไปไหว้พระเจ้าตนหลวง
บริเวณตำบลตับเต่า
วัดพระกลางน้ำที่โลกอารามงามเหนือทั้งปวง
ใกล้ๆกับภูชีฟ้าครับ
กราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุนงามเมือง ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่นอยู่กลางน้ำ รอยยิ้มหวานๆกับบรรยากาศอันงดงาม สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงดงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา
โอ้ยเหงื่อแตกครับครับครับ
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาใหม่ ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชมพู อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู จะมาเป็นคู่หรือมาเดี่ยวเที่ยวกันเพลิน มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปผ่อไปไหว้พระเจ้าตนหลวง ที่โลกอาราม
คิดเงินก็ได้เงิน
กราบไหว้บวงสรวง
คิดทองก็ได้ทอง
ขุนงามเมือง
คิดที่ดินก็ได้ที่ดินขอ
ปั่นจักรยาน ชายกวาน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
รอยยิ้มหวานกับบรรยากาศ
นะครับบอกเอาให้ได้นะ
สุข
มาอยู่ได้ยิน
ยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงดงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่นอยู่กลางน้ำ รอยยิ้มหวานๆกับบรรยากาศอันงดงาม สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงดงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา
Thank you very much. People of Phayao are really friendly.
ยินดีเจ้า
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงดงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา
ร่มบินครับร่มบินพารามอเตอร์โดยทีมไปทุกถิ่นบินทุกที่ เหมาลานแล้วครับวันนี้ นอนกันข้างล่างคุณนายเล็ก คุณนายเล็ก เอาเสบียงไปแล้วครับ ส่วนหนึ่ง เดี๋ยวจะมานั่งกันบน บนร้านเนี้ย อีกส่วนหนึ่งนะครับ
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมา
อากาศดีดี
สามธันวาห้าโมงห้าสิบน้องเอ
อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู
ภารกิจมันง่ายนะ วันเราขึ้นทำไมมันไม่ง่ายแบบนี้
น้อยสามโมงห้าสิบห้า
ออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่นอยู่กลางน้ำรอยยิ้มหวานหวานกับบรรยากาศอันงดงาม สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา
ครับ
ทุกฤดูกาลธรรมชาติงดงามตา
ครับ
สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา
โอเอ็นสี่โมงห้านาที
แอวพะเยามาแล้วอยากมาใหม่ แดด
สามศูนย์เลยนะครับสามศูนย์เลยนะครับ
ใจเป็นสีชมพู อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู เป็นคู่
พี่ปิชาสี่โมงสิบ
เก็บ
เอาไว้พระเจ้าตนปูน พระธาตุพระงามที่โลกอารามยาม
ดึงดึงดึง ยอมรับยอมรับ
การะพ่อขุนงาม
พี่ทูลสี่โมงสิบ
พายเรือเล่นอยู่กลางน้ำ รอยยิ้มหวานหวาน
สามสองสามสอง
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก
เขตสี่โมงสิบห้า
ธรรมชาติงาม ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่นอยู่กลางน้ำ
เขต
รอยยิ้มหวานๆกับบรรยากาศอันงดงาม สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงามตา
Thank you very much. People of Phayao are really friendly.
ยินดีเจ้า
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงามตา สุขลับเลย
น้ำเลียบสี่โมงยี่สิบห้า
พะเยามาแล้วอยากมาใหม่ ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชมพู อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู จะมาเป็น มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปพอไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเนื้อทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะ
เอาว่าไป
ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบ
เอา
ไปทุกถิ่นบินภูลังกาไปทุกถิ่นบินภูลังกาไปทุกถิ่นบินภูลังกาเฮ้เฮ้เฮ้
สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยาก
ครับร่มบินพารามอเตอร์โดย
ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา
เหมาลานนะครับ
ทุกฤดูกาลธรรมชาติงดงามตา สุขล้ำเลอค่า
คุณนายเล็ก
เมื่อได้มา
เอาเสบียงไปแล้วครับ
ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่าน
บนร้านเนี้ย
พายเรือเล่นอยู่กลางน้ำรอยยิ้มหวานๆกับบรรยากาศอันงดงาม
ดีดี
สุขทุกโมง
เอาเอาเอา
ป๋าเท่งมามามา
โอ้
อันนี้อันนี้
อันนี้ก็กินได้เลยพร้อมกันเอา
กินได้เลย
เรียกแบบหมูเรียกยังไงเนาะ
เอ้ยต้องเคาะกระถางเลย
ก็เคาะกระถางโมะโมะ
สองโต๊ะเลยก็ได้สองโต๊ะเลยก็ได้
ยืนเข้ายืนออกเอากันแล้วกันเนาะ
กินเนื้อกินเนื้อป่ะไม่กินเนื้อกินนี่
ข้างๆแล้วพี่พงศักดิ์ไม่ลงไอ้ตรงที่เขาให้ลงอ่ะดิ
เออ
มันอย่าไปได้ไงมันมีการครับ
ไม้พริกไม้พริก
เอาเห็นร้อยก็ไม่ต้อง
เวลามันนั่งอย่างนี้มันนั่งได้ไม่พลิกมันโอย่างนี้
ลูกลูกรอกันหน้าสลอนเลย เออหน้าสลอนเลยเนี่ย
สองคน
บอกลูกรอกันหน้าสลอนเลย
จับคู่จับคู่
โอ้มันบ่แมนมันบ่เห็นผิดปกติแหม
เอาแล้วไปเมื่อกี้เนี่ยเรา
แต่ละคนก็มีความสุข happy ตอนนี้ภูชีฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นภูลังกา
ภูลังกาแล้วเออตอนนี้
พรุ่งนี้มีคนขึ้นตึม
เจ็บตายิง
เยอะ
โอ้ยเฮียต่อยน่ะ
ลูกต้นไม่เข้า
ต่อย
ชนเสาชนคาน
โอ้ยเฮียต่อยหน้า
วันนี้วันนี้กรรมการเขาติดลบเลยสิบเลยนะไอ้ไอ้ลูกแป๊กเนี่ยติดลบสิบเลยอะตอนแรกสามสามเสมอกันแล้วนะ
ผมต้องเร่งนั่นเลยแหละ
อืม
เดียวเที่ยวกันเพลิน มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปพอไป